เมื่อเทพธอตเทพแห่งปัญญาของชาว Egypt รู้ว่าคัมภีร์วิเศษที่ตนฝังไว้กลางแม่น้ำไนล์ถูกขโมยไปจึงออกติดตามหมายจะแก้แค้นผู้ขโมยอย่างสาสม คัมภีร์ของเทพธอตมีความพิเศษอย่างไรทำไมเจ้าชาย Egypt จึงยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อให้ได้มาครอบครอง พบกับเรื่องราวที่น่าสนใจของตำนานนี้ใน Hist Talk ตอนที่ 127 ความลับของคัมภีร์ธอต สวัสดีครับพบกับ Hist Talk by Shay จากรายการพอดแคสต์ประวัติศาสตร์กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ คุณผู้ฟังครับหลายคนคงเคยคิดอย่างผมนะครับว่าในบรรดาเทพทั้งหลายของ Egypt เนี่ยเทพธอตดูจะเป็นหนึ่งในเทพที่ไม่ค่อยมีบทบาทสักเท่าไหร่ แต่ในความเป็นจริงนั้นนะครับเทพองค์นี้มีความสำคัญไม่น้อยเลยเพราะนอกจากจะเป็นเทพแห่งปัญญาผู้ประดิษฐ์อักษรสำหรับบันทึกเรื่องราวต่างๆแล้วธอตยังนำความลับของจักรวาลบันทึกไว้ในคัมภีร์ที่เรียกกันว่า Book of Thoth ซึ่งเชื่อกันว่าใครก็ตามที่ได้อ่านแม้เพียงหน้าเดียวก็จะมีพลังวิเศษต่างๆเหนือกว่ามนุษย์ทั้งปวง แม้จะไม่มีใครรู้ว่าคัมภีร์นั้นอยู่ที่ไหนกันแน่แต่ทุกยุคทุกสมัยมีผู้ปรารถนาจะได้คัมภีร์มาครอบครองและออกติดตามหามาโดยตลอดเช่นเดียวกับเรื่องราวที่เราจะเล่ากันในวันนี้ครับเจ้าชายเนเฟอร์คัปทารู้ว่าวันหนึ่งพระองค์จะต้องขึ้นปกครองแผ่นดิน Egypt ต่อจากพระบิดาพระองค์จึงต้องศึกษาวิชาความรู้ต่างๆที่บันทึกไว้ในแผ่นพาพิรัสที่เก็บไว้ในวิหารที่ใช้รักษาเอกสารสำคัญของอาณาจักรรวมถึงบรรดาข้อความทั้งหลายที่จารึกอยู่บนผนังวิหารต่างๆเจ้าชายเฝ้าศึกษามรดกจากบรรพชนทุกเมื่อเชื่อวันไม่ได้ว่างเว้น อยู่มาวันหนึ่งครับเจ้าชายเข้าไปในวิหารเพื่อบวงสรวงเทพตามปกติที่เคยทำพลันพระองค์ก็ได้ยินเสียงหัวเราะดังขึ้นจากข้างหลัง เมื่อหันไปดูก็เห็นนักบวชคนหนึ่งยืนอยู่ เจ้าหัวเราะเยาะข้าอย่างนั้นหรือเจ้าชายถาม ก็ใช่นะสิข้าสมเพชพระองค์ยิ่งนักวันวันพระองค์เอาแต่อ่านเอกสารไร้สาระพวกนี้นักบวชตอบ ถ้าพระองค์ต้องการจะอ่านสิ่งที่เหมาะสมคู่ควรกับพระองค์แล้วก็ข้าจะบอกที่ที่คัมภีร์ของเทพธอตถูกฝังอยู่แล้วท่านจะลืมเอกสารทุกอย่างบนโลกไปเลยเจ้าชายเนเฟอร์คัฟทาแปลกใจที่ได้ฟังนักบวชจึงพูดต่อไปว่าเทพธอตเขียนคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นด้วยตัวเองแค่อ่านจบหน้าแรกท่านจะสามารถควบคุมท้องฟ้าแผ่นดินนรกภูเขาและทะเลได้ เมื่ออ่านต่อไปท่านจะเข้าใจภาษาของนกสัตว์บกและสัตว์น้ำทุกชนิด และยิ่งเมื่ออ่านต่อไปเรื่อยๆท่านจะฟื้นจากความตายได้แม้ต้องเดินทางไปยังโลกของวิญญาณแล้วก็ตามท่านจะมองเห็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวต่างๆในเวลาเดียวกัน และท้ายที่สุดท่านจะมองเห็นเหล่าเทพได้ด้วยตาเปล่า คัมภีร์วิเศษนี้จะต้องเป็นของข้า เจ้าชายรำพึงขึ้น อ้าวไหนบอกสิว่าเจ้าต้องการอะไรเป็นเครื่องตอบแทนข้าให้เจ้าได้ทุกอย่าง ถ้าอย่างนั้นเจ้าชายผู้ประเสริฐนักบวชพูดข้าอยากให้พิธีศพของข้าเหมือนกับของพวกเศรษฐีมีนางร้องไห้มีข้าวของเครื่องใช้เครื่องหอมมีการทำพิธีเต็มรูปแบบเพื่อให้วิญญาณสถิตอย่างมีความสุขในโลกหลังความตายซึ่งค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ว่าเนี่ยก็น่าจะประมาณ100 เหรียญเงิน เจ้าชายได้ยินดังนั้นก็รีบสั่งให้เบิกเงินจำนวนดังกล่าวออกมาจากท้องพระคลังและมอบให้นักบวชคนนั้นกับมือพระองค์เอง ขอบพระทัยเจ้าชายเอาละข้าจะไม่ยอมเสียคำพูดคัมภีร์ของเทพธอตที่ท่านปรารถนาจะครอบครองนั้นอยู่ที่เมืองคอปตอสมันถูกฝังอยู่กลางแม่น้ำไนล์ เจ้าชายที่รักที่กลางแม่น้ำนั้นพระองค์จะได้พบกับหีบเหล็กใบหนึ่งซึ่งเมื่อเปิดออกในหีบเหล็กมีหีบสำริด ในหีบสำริดมีหีบไม้เนื้อแข็งสีน้ำตาล และเมื่อเปิดเข้าไปก็จะเป็นหีบไม้มะเกลือประดับงาเมื่อเปิดเข้าไปก็จะเห็นว่ามีหีบเงินซ้อนอยู่ข้างในอีกใบหนึ่งและเมื่อเปิดหีบเงินท่านก็จะพบกับหีบทองคำซึ่งบรรจุคัมภีร์ของเทพธอตเอาไว้ แต่การจะเข้าถึงหีบเหล่านั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะรอบๆหีบนั้นมีงูแมงป่องและสัตว์เลื้อยคลานมีพิษจำนวนมากเฝ้าอยู่มันเป็นสัตว์วิเศษที่ไม่มีมนุษย์คนไหนสามารถฆ่ามันตายได้ จากนั้นเจ้าชายก็มุ่งหน้ากลับไปยังพระราชวังบอกเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับอาฮูราชายาของพระองค์ ไม่ไปได้ไหมข้ารู้สึกว่ามีเรื่องร้ายๆรอท่านอยู่ที่นั่นอาฮูราบอกแต่เมื่อเจ้าชายยืนยันจะไปให้ได้อาฮูราก็บอกว่าขอให้นางกับเมรับโอรสที่เกิดกับเจ้าชายเนเฟอร์คัปทาออกเดินทางไปด้วยซึ่งเจ้าชายก็ตกลง หลังจากนั้นเจ้าชายก็ไปเฝ้าฟาโรห์แห่งเมมฟิสผู้เป็นพระราชบิดา พระบิดาได้โปรดพระราชทานเรือหลวงให้ลูกสักลำเถอะลูกกับชายาและโอรสจะเดินทางไปตามหาคัมภีร์ของเทพธอตคัมภีร์พิเศษนี้จะต้องเป็นของลูก เมื่อฟาโรห์อนุญาตเจ้าชายพร้อมด้วยชายาและโอรสรวมทั้งข้าราชบริพารก็ออกเดินเรือทวนแม่น้ำไนล์ไปยังเมืองคอปตอส ทันทีที่ขบวนเจ้าชายเดินทางมาถึงหัวหน้านักบวชแห่งเทพีไอซิสของเมืองนั้นก็มาต้อนรับมีการจัดพิธีบวงสรวงสังเวยห่านและวัวอย่างละตัวพร้อมทั้งเครื่องสังเวยอื่นๆแด่เทพีไอซิสเทพผู้พิทักษ์เมืองคอปตอสหลังจากนั้นก็เป็นงานเลี้ยงเป็นเวลา4วัน4คืนเพื่อเฉลิมฉลองการเสด็จมาของเจ้าชาย และในวันที่5เจ้าชายเนเฟอร์คัปทาก็สั่งให้หัวหน้านักบวชทำหีบขึ้นมาใบหนึ่งขนาดใหญ่พอจะใส่หุ่นทหารอาวุธครบมือเข้าไปข้างในได้ก่อนจะหย่อนหีบใบนั้นลงในแม่น้ำไนล์นักบวชได้ร่ายคาถาให้หุ่นที่อยู่ภายในหีบหายใจได้เป็นปกติขณะที่เจ้าชายก็ออกเดินทางไปยังกลางแม่น้ำตามลำพังปล่อยให้ชายาและโอรสอยู่บนฝั่ง แม่น้ำไนล์มีความลึกแค่ไหนครับคุณผู้ฟังครับจากตำนานเรื่องนี้ทำให้เราทราบว่ากว่าหีบวิเศษจะถึงก้นแม่น้ำต้องใช้เวลาถึง3วัน3คืนเจ้าชายรู้ว่าบัดนี้พระองค์มาถึงจุดที่คัมภีร์เทพถูกฝังเอาไว้แล้ว จากนั้นเจ้าชายก็โปรยทรายศักดิ์สิทธิ์ของหัวหน้านักบวชเกิดเป็นสันดอนทรายขนาดใหญ่อยู่กลางแม่น้ำไนล์สันดอนที่ว่านี้ช่วยกั้นกระแสน้ำให้ไหลออกไปด้านข้างจนมองเห็นก้นแม่น้ำที่นั่นหีบเหล็กใบใหญ่มีงูพิษแมงป่องและสัตว์พิษอีกหลายชนิดเฝ้าอยู่ เจ้าชายเดินลงไปที่ก้นแม่น้ำพระองค์ร่ายคาถาด้วยเสียงอันดังเป็นคาถาตรึงสัตว์ร้ายที่เฝ้าหีบเหล็กไว้ไม่ให้สามารถขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวได้พวกมันถูกตรึงอยู่กับที่ราวกับกลายเป็นหิน เจ้าชายเนเฟอร์คัฟทาใช้ดาบตัดหัวงูจนขาดแต่หัวของมันก็กลับต่อเข้ากับตัวได้สนิทไร้รอยแผลไร้เลือดเหมือนกับไม่เคยเกิดอะไรขึ้นมันกลับมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งและพร้อมที่จะทำร้ายผู้บุกรุกไม่ว่าเจ้าชายจะลองวิธีไหนงูตัวนั้นก็ไม่ตายสักทีมันฟื้นขึ้นมาทำหน้าที่อารักขาหีบคัมภีร์เทพทุกครั้งไป เจ้าชายคิดว่าในเมื่อเอาชนะวิธีปกติไม่ได้พระองค์จึงต้องใช้วิธีพลิกแพลงโดยเมื่อตัดหัวงูแล้วก็รีบนำไปฝังไว้ใต้ทราย เมื่อหัวงูพยายามจะเคลื่อนไปเชื่อมกับลำตัวอย่างทุกครั้งที่ผ่านมามันก็ไม่อาจจะต่อติดได้สนิทเหมือนเดิมเพราะมีสายหุ้มอยู่คราวนี้ถึงงูตัวนั้นจะไม่ตายแต่ในเมื่อหัวกับตัวต่อกันไม่ได้มันก็นอนนิ่งอยู่บนพื้นไม่สามารถทำร้ายใครได้อีกเจ้าชายใช้วิธีเช่นเดียวกันนี้กับแมงป่องและสัตว์พิษอื่นๆด้วย จากนั้นเจ้าชายก็เปิดหีบออกทีละชั้นทีละชั้นผ่านหีบเล็กที่ซ้อนอยู่ในหีบใหญ่ไปเรื่อยๆจนถึงหีบทองคำที่บรรจุคัมภีร์ของเทพธอตเอาไว้ พระองค์หยิบคัมภีร์นั้นออกมาอ่านพลันก็สามารถร่ายคาถาควบคุมท้องฟ้าแผ่นดินนรกภูเขาและทะเลได้ พระองค์เข้าใจภาษาของนกสัตว์บกและสัตว์น้ำทุกชนิดพระองค์มองเห็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวต่างๆพร้อมกันรวมถึงมองเห็นเทพด้วยตาเปล่าด้วย สิ่งที่นักบวชในวิหารบอกกับพระองค์นั้นเป็นความจริงทุกประการ เจ้าชายสั่งให้นำแผ่นปาปิรัสใหม่มา1แผ่นพร้อมด้วยเบียร์1ถ้วย พระองค์ลอกข้อความในคัมภีร์เทพธอตลงในแผ่นปาปิรัสใหม่นั้นแล้วราดเบียร์ลงไป หมึกที่เขียนข้อความถูกล้างออกกลายเป็นแผ่นปาปิรัสเปล่าๆไม่มีข้อความใดๆจากนั้นเจ้าชายก็ดื่มเบียร์ที่ล้างจากแผ่นปาปิรัสนั้น บัดนี้ข้อความในคัมภีร์ผนึกแน่นอยู่กับพระองค์ตลอดไป วิธีการที่ว่านี้เป็นสิ่งที่จอมขมังเวทโบราณทำกันมานับร้อยๆปีแล้ว จากนั้นเจ้าชายกับชายาก็เสด็จไปยังวิหารเทพีไอซิสเพื่อถวายสักการะก่อนจะออกเดินทางกลับในวันรุ่งขึ้น แต่แล้วคุณผู้ฟังครับสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อเทพธอตรู้เรื่องพระองค์ก็โกรธมากจึงรีบไปเฝ้าราสุริยเทพบอกเรื่องราวที่เจ้าชายเนเฟอร์คัฟทาขโมยคัมภีร์ของพระองค์ไป ด้านสุริยเทพก็ยอมให้เทพธอตแก้แค้นผู้ที่กระทำการอุกอาจนี้อย่างสาสม ขณะที่เรือของเจ้าชายแล่นตามแม่น้ำไนล์มุ่งหน้ากลับสู่เมืองเมมฟิสนั้น เทพทอตบันดาลให้อาฮูราชายาของเจ้าชายตกลงไปในน้ำไม่มีใครช่วยชีวิตพระนางได้ทันและเมื่อออกติดตามหาก็ไม่มีใครพบศพของพระนางด้วย เจ้าชายจึงร่ายคาถาให้น้ำแยกออกก่อนจะพบศพของชายานอนนิ่งอยู่ที่ก้นแม่น้ำ คาถาทำให้อาฮูราฟื้นขึ้นมาชั่วขณะเพื่อจะบอกว่าขณะนี้เทพกำลังพิโรธเจ้าชายอย่างมากที่บุกเข้าไปขโมยคัมภีร์ออกมาเทพทอตจะออกติดตามล้างแค้นพระองค์ไปตลอด เจ้าชายสั่งให้หันหัวเรือกลับไปที่เมืองคอปตอสเพื่อประกอบพิธีฝังชายาอย่างสมเกียรติซึ่งตรงนี้บางตำนานก็เล่าว่าเจ้าชายเมรับโอรสของเจ้าชายเนเฟอร์คัปทาก็เสียชีวิตพร้อมกับอาฮูราผู้เป็นมารดาในคราวเดียวกันนั่นเอง หลังพิธีศพเจ้าชายเดินทางมาถึงจุดที่ชายาและโอรสตกน้ำพระองค์รู้ดีว่าเทพไม่ละเว้นพระองค์แน่ว่าแล้วเจ้าชายก็หยิบผ้าลินินมาฉีกเป็นชิ้นยาวๆผูกต่อเข้าด้วยกันเป็นสายเอาคัมภีร์เทพทอตมาแนบไว้กับหน้าอกแล้วใช้ผ้าลินินสายนั้นพันรอบหน้าอกไว้อย่างหนาแน่นก่อนจะกระโดดลงไปแม่น้ำไนล์แล้วจมดิ่งสู่ก้นแม่น้ำไม่ว่าทหารจะออกติดตามค้นหาอย่างไรก็ไม่มีใครค้นพบพระศพของพระองค์เลย และที่ท่าเรือเมืองเมมฟิสร่างของเจ้าชายเนเฟอร์คัฟทาก็ลอยขึ้นมาอยู่ข้างๆเรือหลวงลำนั้น กล่าวกันว่าที่เป็นเช่นนี้ก็มาจากพลังของคัมภีร์เทพทอตที่พระองค์ใช้เบียร์ล้างจากแผ่นพาปิรัสแล้วดื่มเข้าไปนั่นเอง จากนั้นฟาโรห์ก็ให้เชิญพระศพของเจ้าชายขึ้นมาแล้วสั่งให้จัดการพระศพอย่างสมเกียรติโดยมีคัมภีร์เทพรัดแน่นอยู่กับหน้าอก การล้างแค้นของเทพทอตถือว่าสำเร็จผลแล้วครับคุณผู้ฟังครับไม่จำเป็นที่พระองค์จะต้องได้คัมภีร์คืนแต่ในเมื่อโจรขโมยคัมภีร์ถูกลงโทษก็ถือว่าเพียงพอแล้ว แต่เรื่องนี้ยังไม่จบนะครับคุณผู้ฟังครับเพราะมีเรื่องที่แต่งต่อว่าในเวลาต่อมาเนี่ยมีโจรบุกเข้าไปในสุสานของเจ้าชายขโมยคัมภีร์เทพทอตออกมา แต่โจรผู้นั้นก็ถูกวิญญาณของเจ้าชายเข้าครอบงำจิตใจให้ลงมือฆ่าลูกและเมียของตัวเองอย่างสยดสยองเมื่อโจรได้สติก็กลัวมากรีบนำคัมภีร์กลับไปคืนที่สุสานวิญญาณของเจ้าชายในสุสานบอกว่าจะไว้ชีวิตโจรคนนั้นหากเขาเดินทางไปยังเมืองคอปตอสและนำร่างของชายาอาฮูราและเจ้าชายเมรับกลับมาฝังไว้เคียงข้างกับร่างของพระองค์ที่เมมฟิส โจรทำตามที่เจ้าชายบอกก่อนจะฝังร่างของทั้งสามพระองค์พร้อมด้วยคัมภีร์เทพทอตไว้ในสุสานตลอดกาล คุณผู้ฟังครับตำนานโบราณมีอยู่หลายต่อหลายเรื่องที่พยายามสื่อสารกับเราเหมือนอย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องเจ้าชายเนเฟอร์คัฟทานี้นั่นก็คือบรรดาความรู้ต่างๆที่เรียกกันว่าความลับของสวรรค์นั้นย่อมเป็นความลับของสวงสวรรค์เสมอไปไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์จะรับรู้และครอบครองได้บ่อยครั้งที่ผู้ร่วงรู้ความลับเหล่านั้นปฏิเสธการเปิดเผยซึ่งเรื่องนี้นะครับผมว่าบางเรื่องบางทีเนี่ยไม่รู้ซะบ้างก็ได้นะครับเพราะบ่อยครั้งทีเดียวที่เมื่อเราอยากรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าจะด้วยวิธีการใดก็ตามสิ่งที่ได้กลับมาอาจจะทำให้เราทุกข์ใจกังวลใจมากขึ้นและยิ่งเมื่อมองในมุมของคนที่รู้หรือกลุ่มความลับของสวรรค์เอาไว้เนี่ยการที่เปิดเผยไม่ได้เนี่ยก็น่าจะทำให้รู้สึกอึดอัดมากกว่าการไม่รู้เสียอีก ผมถึงบอกไงครับว่าบางเรื่องเนี่ยไม่รู้ซะบ้างก็ได้ อาจจะทำให้เราเบาใจสบายใจ ไม่ต้องวิตกกังวล ไม่ใช่ไม่ทุกข์ไม่ร้อนนะครับ แต่เป็นการทำให้ใจของเราเนี่ยพร้อมรับกับทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างมีสติ ไม่หลงระเริงว่ามีพลังอำนาจ หรือไม่กลัวจนลนลานเกินเหตุ จริงไหมล่ะครับคุณผู้ฟัง เอาละไปเอาว่า Hist Talk ตอนที่ 127 ของเราก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการของเรามาโดยตลอด คุณสามารถรับฟังติดตามให้กำลังใจและให้คำชี้แนะได้ทั้งทางพอดแคสต์บน SoundCloud และ YouTube ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์ให้กำลังใจ และก็แชร์ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ Hist Talk by เชจากรายการพอดแคสต์ประวัติศาสตร์ตอนค่ำๆวันอาทิตย์หน้าเหมือนเดิม อย่าลืมนะครับ อยากรู้เรื่องประวัติศาสตร์ฟังพอดแคสต์ Hist Talk สำหรับวันนี้ผมเชจากทวิยุทธานนท์ผู้ดำเนินรายการขอตัวลาไปก่อน โชคดีมีความสุขรักษาสุขภาพกันด้วย สวัสดีครับ